สวัสดีครับ CTW Rider ครับ วันนี้วันที่ แปด เมษายน หกสี่ นะครับ เรามีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นคันที่สองของวันนี้นะครับ เป็น Honda ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ V-TEC สาม นะครับ รายละเอียดมีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ ลูกค้า CTW อาจจะงงว่า เฮ้ยพี่ทำไมเอา สี่สูบมานะครับ ช่วงนี้หา chopper สภาพสวยๆ ไม่ค่อยเจอนะครับ พอดีประกอบกับคันนี้อยู่ใกล้นะครับ ไปดูเองได้ แล้วก็สรถสภาพค่อนข้างสวยนะครับ เอกสารมีในระบบถูกต้อง เราก็เลยเออซื้อเข้ามานะครับ เพื่อเปลี่ยนแนวเปลี่ยนอะไร เพื่อลูกค้าที่แบบชอบสี่สูบนะครับ ชอบ V-TEC ชอบ Super โฟร์ นะครับ ก็คันนี้ก็โดยรวมก็สวยอยู่ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ คันนี้เป็น Honda ซี บี สี่ร้อย V-TEC สาม นะครับ สังเกตง่ายๆ V-TEC สาม ท้ายจะแหลมนะครับ Tech หนึ่ง Tech สอง ก็ตูจะคนละแบบนะครับ ตั้งแต่ V-TEC ขึ้นไปล้อจะใหญ่กว่าพวกตัวเวอร์ชัน S นะครับ ตัวตั้งแต่ปี เก้าแปด นะครับ พอเป็น Tech หนึ่งล้อก็จะดูล้อหลังจะใหญ่กว่า ท้ายก็จะแบบเป็นไฟสองดวงแหลมๆประมาณนี้นะครับ โช้คก็เป็นโชว่านะครับ รายละเอียดคันนี้มีอะไรบ้างไปดูกันครับ เริ่มต้นจากเรื่องยางก่อนนะครับ เรื่องยางคันนี้ตัดไปตัดทิ้งเลยนะครับ ใหม่กิฟครับ ยางเต็มเลยครับ ไม่ต้องเปลี่ยนยางแล้วนะครับ ใหม่ ล้อก็สะอาดนะครับ ล้อทอง สีสวยอยู่ ชุดเบรกข้างหน้าเป็น twin disc นะครับ เป็นของนิสซินนะครับ Tech สามจะให้เป็นดิสดิสคู่มานะครับ มีตัวนี่ครับไปที่บังโช้คนะครับ ไฟหน้าเดิมนะครับ โคมเพชร ไฟเลี้ยวเดิม ไมล์เดิมครับ แฮนด์แต่งกระจกแต่งครับ ท่อเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวเครื่องมีกันล้มครับ ตัวเครื่องสะอาดมากครับ โดยรวมเครื่องดูใหม่นะครับ สังเกตความใหม่ครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีรั่วซึมนะครับ ชุดสีทำมาใหม่นะครับ ออกเป็นบอลนะครับ ก็สวยอยู่นะ ความเรียบร้อยของชุดสีผมว่าก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีตำหนิบ้างนิดหน่อย แต่ก็โดยรวมความเงาความอะไรก็ยังสวยอยู่นะครับ มีที่จับ คนซ้อนนะครับ เบาะก็ไม่มีขาดนะครับ ชุดใหม่นะครับ ตรงรุ่นนะครับ V-TEC สาม ครับกุญแจชิป อย่าหายนะครับ ถ้าหายขึ้นมานี่เรื่องใหญ่ ปลายท่อเป็นของ อาคาโควิดน่าจะเป็นงานบ้านเรานะครับ โช้คตรงรุ่นนะครับ โชว์ว่า ยางใหม่นะครับ สังเกตความ เก็บนะครับ ท้ายเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวไฟ ท้ายอยู่ครบครับ โชว์ว่า บังโซ่อะไรอยู่ครบ โซ่สเตอร์โอเคนะครับ ได้อยู่ ให้ดูตัวเครื่อง ตัวเครื่องสะอาด ใหม่เลยแหละ มีกันล้ม ชุดสี โดยรวมก็สวยอยู่นะ โอเค เครื่องคันนี้ค่อนข้างเงียบนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องดูกัน นะครับ ไมล์กวาดปกตินะครับ ไฟท้ายจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ เงียบครับ เครื่องค่อนข้างเงียบ เดี๋ยวลองเบิ้ลดูครับ ไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินอะไรใช้ได้หมดนะครับ สูงต่ำใช้ได้หมดนะครับ ขออนุญาตดับเครื่องครับ เอา ตำหนิก่อนนะครับ ตำหนิคันนี้น่าจะมีเรื่องไอตัวเลขดิจิตอลนะครับ ที่เวลา บีบกุญแจเนี่ย ถามมันเห็นไหมมันเห็นแบบลางๆนะครับ มันขึ้นนะครับ น่าจะเป็นที่ตัวฟิล์มเนี่ยครับ คือพวกนี้มันต้องถอดมาลอกฟิล์มนะครับ มันจะดีขึ้นหรือไม่ก็เปลี่ยนฟิล์ม แต่ว่ามันไม่ได้ ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ ตัว วัดความเร็ววัดรอบขึ้นปกติ ระบบไฟขึ้นหมดนะครับ มีแค่ตัวเลขดิจิตอลที่มันลางๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ แล้วก็อะไรอ่ะ ยางก็ใหม่ ชุดสีก็โอเคนะครับ โดยรวมเล็กน้อยครับ มีแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวนะครับ นอกนั้นอย่างอื่นก็สวยหมดนะครับ คันนี้ อ่า อินวอยสรรพสามิตนะครับ มีในระบบเรียบร้อย V-TEC สาม เอ็น ซี สามเก้า ตรงรุ่นนะครับ CTW Rider ขายอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หกหมื่นแปดพัน บาท อยู่ไกลไม่เกินล้าน เกิน สองร้อย กิโลเมตร ส่งฟรีนะครับ เกินกว่านี้ขอบวกค่าส่งเพิ่มนิดนึงนะครับ หกหมื่นแปดพัน บาท Honda ซี บี สี่ร้อย V-TEC สาม นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ CTW Rider เรามีรถเข้ามาตลอด ติดตามได้เลยครับ ทั้งบนเพจร้าน Facebook CTW Rider บน YouTube CTW Rider Official นะครับ ก็ติดตามดูรถใหม่ๆได้เลยนะครับ ก็วันนี้จบ V-TEC สาม เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ